สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เจอกันนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้รับหนังสือดนตรีนาฏศิลป์นะคะก็ให้นักเรียนติดต่อกับครูประจำชั้นนะคะ มันก็จะทำให้การเรียนการสอนง่ายขึ้นนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรคะ การแสดงนิทานนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะเข้าสู่บทเรียนเรื่องการแสดงท่าทางประกอบเพลงกันนะคะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ การแสดงท่าทางประกอบเพลงนะคะ เขาก็บอกว่า มันเป็นการ เคลื่อนไหวร่างกาย นะคะ ตามบทเพลงนะ แล้วก็ให้ท่าทางที่แสดงนั้นน่ะมันตรงกับจังหวะ แล้วก็ทำนองเพลงด้วยนะคะ แล้วก็มีความพร้อมเพรียงในการแสดงท่าทางนะคะ ทีนี้ นักเรียนก็ ใครที่มีหนังสือนะคะให้เปิดหน้า 102 นะคะ ทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยฟังเพลงป่าดงพงพีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุ่งงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำสาดหลั่งไหล วางไพรนี้งามหนักหนา ถิ่นแดนทองเรานี้ควรปองคุณค่ามันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได มาด้วยกสิกรรมมันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรมจอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำสาลังไหล วางไพรนี้งามหนักหนา ถิ่นแดนทองเรานี้ควรปองคุณค่ามันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรมมันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยฟังเพลงป่าดงพงพีแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกปฏิบัติโดยการคิดท่าทางโดยอิสระ นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยส่งเป็นแบบวิดีโอมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ